กำลังเลือกรถคันใหม่ให้น้องนลิลอยู่ค่ะ ให้เหมาะกับการไปทำสวน แม่แก้วจองแล้วค่ะ ลุงบาสมาช่วยเลือก
เดี๋ยวมีอะไรโทรคุยกัน ทางมือถือนะครับส่งไลน์ก็ได้เนาะ
ถ้าถ้าที่น้องทำเสร็จแล้วย่าเอามือมาแปะได้อะ
อืม
แต่น้องยังทำไม่เสร็จเลย
แต่แต่นี้น้องเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วเหรอไม่เสร็จแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
อืม
มีแต่ยุงกัด
ไม่ใช่ยุงกัดหรอกลูกเหงื่อที่ออกไงเหงื่อออกเยอะแล้วมันก็เลยเป็นเม็ดแดงๆเหงื่อมันออกตาม ทายาให้ย่า ทายาให้ย่า
มือเลอะไปหมดแล้ว
<laughs> ไหนอะลูก <laughs> อ้ว ยาน้องก็ไม่ต้องแตะยามากเลย ทาเลย ทา ไม่ไม่ไม่ต้องแตะยาเยอะเลยลูกรอยมือน้อง
น้องทำอะไรอ่ะลูก
ทาหลังให้ยา
อุ้ยเป็นรูหมดเลย
อ๋อยาให้ย่ากินเหรอคะ
ทา ทายาให้
ย่า ย่า
ทาลูก
อุ้ยน้องคุยเป็นรูเลย
เออคุยเป็นรูเลยทายานี่นี่
อืมเป็นคุยเลยโอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะลูก
เอายา
ตัวอะไรคะ มัน
ครับผมเต้นเพลงนั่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 ง
มันชื่อว่าอะไรอ่ะลูก
ป๊าป๊ามันชื่อว่าต้นไม้
ต้นไม้เหรอคะ ไหนพ่อดูสิ โอ้ยสวยจัง ทำอะไรได้มั่งอ่ะลูก ร้องเพลงได้ด้วย
เปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะเนี่ย
อืม
เปิดให้แม่ฟังก่อน แม่ฟังไหม
เออ
อ้าวโอ
เตรียมตัว้ไปนอนกับย่าเหรอคะ
ตะกร้า
พ่อ
<laughs> ตะกร้าหายไปไหน
ตะกร้าหายเหรอ แล้วตกลงตะกร้าหายไปไหน
น้องถือ
<laughs> ยังไม่ทันได้แก่ทีนะ
ฮะ
ยังไม่ทันได้แก่ทีลืมซะแล้ว
อะไร
งามเลย ป้าเหมียวก็ยิ้มเป็นเห็นไหม
ใช่
แม่ป้าแมว
อ่า นี่
แม่ป้าแมว
อ่า อันนี้
เห็นไหมไหนน้องเห็นไหมโอ้น้องเปลี่ยนเสื้อเหรอ โอ้นั่นน่ะน่าสงสารนะป้าเหมียว
นี่อัน
อืม
แม่ย่า
เออ
ลุงกิ้ง
เป็นป้าแมวป้าแมวพ่อ
ลุงกิ้งคนไหนลุงกิ้ง
แฟนป้าเหมียว
กุ้งกิ้ง
อืม
เนี่ยป้าเหมียว
อันนี้อาเม อันนี้
สั้นๆใครคนนั้น
แม่
<laughs> โชว์สะดือทุกรูปเลยใครไม่รู้แบบโอ้โชว์สะดือ
อ่ามีใครบ้างมีใครบ้าง
มีลุงกิ้งป้าเหมียวอย่างเดียว
โอ
อ้าวมีสองค้นเหรอ
น้อง
เดินทางไปสีลมกันต่อค่ะ
ขนาดว่ายได้นี่
แอบนลินไปดูหนัง ติดต่องานเสร็จแล้วแอบนลินมาดูหนังกันต่อ แก้ว แอบนลินดูหนัง
ลงสิบเหรอ
ใช่ ถึงแล้วโรงสิบ ดูน หิวค่ะ มาหาอะไรกินที่เซเว่น วันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เดินทางกลับไปหาน้องนลินแล้ว